Hi สวัสดีค่ะเด็กๆคะ เสาร์อาทิตย์เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสาระ ที่สองภาษาและวัฒนธรรม เรามาดูเกี่ยวกับ Important day นะคะ มาดูตัวชี้วัดตามมาตรฐานการเรียนรู้นะคะต สองจุดหนึ่ง ป หกทับหนึ่ง มาดูว่าเราจะใช้น้ำเสียง ถ้อยคำ กริยาท่าทางอย่างสุภาพ เหมาะสมตามมารยาททางสังคม วัฒนธรรมของเจ้าของภาษาอย่างไร มาตรฐานตัวชี้วัดที่ต สองจุดสอง ป หกทับสอง ค่ะ วันนี้เราจะได้เปรียบเทียบความเหมือน ความแตกต่าง ระหว่างเทศกาล งานฉลอง งานประเพณีของเจ้าของภาษากับของคนไทยค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักกับ วันสำคัญนะคะ ประเพณีของเจ้าของภาษากันก่อนเลย ไปเลยไหมคะ New Year's Day New Year's Day วันปีใหม่ค่ะ is on January the first ตรงกับวันที่หนึ่งมกราคมของทุกปี ซึ่งเด็กๆก็รู้อยู่แล้วนะคะ สัญลักษณ์นะคะที่เด็กๆจะเห็นนะคะ แล้วก็พบบ่อยๆก็จะมี gift ของขวัญค่ะ cake New Year cards การ์ดอวยพรปีใหม่ด้วยนะคะ Easter's Day Easter's Day วันอีสเตอร์ค่ะ is in April is in April วันอีสเตอร์นี่นะคะ จะอยู่ในเดือนเมษายนค่ะ ซึ่งเราไม่ได้กำหนดนะคะ ว่าเป็นวันที่เท่าไหร่ จะนับหลังจากที่พระจันทร์เต็มดวงนะคะ วันอาทิตย์แรก หลังจากที่พระจันทร์เต็มดวงในเดือนสี่นั่นก็คือเดือนเมษายนค่ะ จะเป็นการเฉลิมฉลองนะคะ เนื่องในโอกาสที่พระเยซูคริสต์ทรงคืนพระชนชีพจากความตายค่ะ ดังนั้นสัญลักษณ์ก็คือไข่ ไข่อีสเตอร์นั่นเองค่ะ ก็จะนิยมนำไข่นะคะมาระบายสีให้สวยงามนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ซึ่งเปรียบเสมือนกับไข่นั่นเองนะคะ April Fool's Day April Fool's Day is on April the first is on April the first วันโกหกค่ะ วันนี้จะเป็นวันที่หนึ่งเมษายนของทุกปีนะคะ ไม่ได้ถือว่าเป็นวันหยุดราชการ แต่ ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางค่ะ แล้วก็จะเป็นวันที่มีการเฉลิมฉลอง มีการเล่นมุกตลกนะคะ มีการโกหกหลอกลวง แล้วก็แกล้งเพื่อนๆนะคะ ซึ่งจะถือว่าเป็นวันที่สนุกสนานค่ะ Halloween's Day. Halloween's Day is on October the thirty-first. Is on October the thirty-first. อยู่ในวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนตุลาคมค่ะ สัญลักษณ์ของฮาโลวีนก็คือ หน้ากากผี mask ฟักทอง pumpkin จะมีการเจาะตา เจาะปาก เจาะจมูกนะคะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะก็จะมีการละเล่นก็คือการเล่น trick or treat นะคะ หลอกหรือเลี้ยงนะคะนั่นเองค่ะ Valentine's Day Valentine's Day วันวาเลนไทน์ค่ะ is on February the fifth the fourteenth. Is on February the fourteenth. ตรงกับวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ สัญลักษณ์ก็จะมี rose ดอกกุหลาบค่ะ heart กล่องรูปหัวใจ chocolate or ice cream วันนี้นะคะก็จะถือว่าเป็นวันแห่งความรักค่ะ Thanksgiving Thanksgiving Day วันขอบคุณพระเจ้าค่ะ is in November. Is in November. สัญลักษณ์ในวันนี้นะคะก็คือ turkey ไก่งวงนั่นเองค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้กำหนดวันที่เช่นกันค่ะ จะเฉลิมฉลองในวันพฤหัสบดีที่ สี่ ของเดือนพฤศจิกายนของทุกปี ซึ่งอยู่ในช่วงที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะคะ ดังนั้นก็จะมีการจัดโต๊ะอาหาร จะประกอบไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆนะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือมีไก่งวง Christmas Day Christmas Day วันคริสต์มาสค่ะ is on December the twenty-fifth. Is on December the twenty-fifth. ในวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ในเดือนธันวาคมของทุกปีนะคะ ก็จะมีวันคริสต์มาสค่ะ สัญลักษณ์ก็จะมี Santa Claus, gift, cake, toy, candy, Christmas card ทีนี้เรามาลองทดสอบกันนะคะ What can you see on the New Year Eve? What can you see on the New Year Eve? วันก่อนวันปีใหม่ค่ะ เราจะเห็นอะไร อะไรคะ Good เห็นข้อที่สี่นะคะ ก็จะมีการจุดพลุต่างๆ นั่นเองนะคะ Your friend give you this card. Your friend gave you this card. Which party are you invited to? Which party are you invited to? Easter, Christmas, New Year, Halloween. การ์ดนี้นะคะก็จะมีรูป witch หรือแม่มดนะคะ แล้วก็เขียนว่า Dress up and join us for especially night of trick or treat. เลือกเลยนะคะ Halloween. Very good. เก่งมากเลยค่ะ What do Americans say to their family on February the fourteenth? What do Americans say to their families on February the fourteenth? ชาวอเมริกันจะพูดกับครอบครัวในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ว่ายังไงคะ Trick or treat. Merry Christmas. Happy Thanksgiving. Happy Valentine's Day. Good. Happy Valentine's Day. วันที่ สิบสี่ กุมภาเป็นวันวาเลนไทน์ก็จะพูดว่า Happy Valentine's Day. Read the poem. We have hung our stocking up beside the open gate, and now there's nothing more to do except to wait. On which holiday do children in some countries do this? ในเทศกาลไหนนะคะ ที่เด็กๆในบางประเทศทำแบบนี้ตามบทกลอนค่ะ บทกลอนก็คือว่า hang our stocking up แขวนถุงเท้าค่ะ beside the open gate อยู่ข้างปล่องไฟถูกไหมคะ And now there are nothing more to do แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจาก wait รอคอยอย่างเดียวค่ะ Easter, Christmas, New Year, Thanksgiving เทศกาลอะไรคะ Christmas เก่งมากเลยค่ะ Megan want to send a Halloween card to her friends. What should she draw in her card? Megan wants to send a Halloween card to her friends. What should she draw in her card? Megan ต้องการส่งการ์ดเป็นฮาโลวีนให้เพื่อนของเธอค่ะ เธอจะวาดภาพอะไรลงไปในการ์ดดีคะ That's right. เยี่ยมมากเลยค่ะ Pumpkin นะคะภาพฟักทองนะคะ แบบนี้เลยค่ะ On Songkran Day, most Thai people go to their hometown to visit their parents. On which holiday do British people do the same? ในวันสงกรานต์ค่ะ คนไทยส่วนมากก็จะกลับไปที่บ้านเกิดของตัวเอง เพื่อที่จะเยี่ยมพ่อแม่ญาติพี่น้องใช่ไหมคะ แล้วคนอังกฤษล่ะคะ จะทำแบบนี้ในเทศกาลอะไรคะ Easter, Christmas, Valentine's Day, or Thanksgiving? Christmas เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆทุกคนสุดยอดมากเลย เอาเลยค่ะ ก็ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ศึกษาเรื่องราวของต่างชาติ แล้วก็ศึกษาเรื่องราววัฒนธรรมของไทย เพื่อที่จะมาเปรียบเทียบ แล้วเราก็จะทราบว่าแต่ละชาติมีวัฒนธรรมอย่างไร เมื่อเราเดินทางไปในที่ต่างๆ เราก็จะได้ปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสมนะคะ บ๊ายบาย